ไปได้แล้วทุกคนนี่เอ้าตัวแรกคือนี่ได้หน่เด้โอ้ยสวยงามเลยปลานี่ลอยหรือ่ากัดแบบนี้ให้ปลาตายมีเมล็ดหรือเนี่ปลานิ่งอีกแล้วปลาที่โรยโอ้ทุกคนใหญ่จ้ะเด้ดึงแรงนีะเด้ งอก่ะค่ะอืออกแล้วบอกใส่ทงไปเยอะบรรดินได้เห็นไหมเอาไปเอาไปอยอะบรรทัดเต่อพักกันเอาไงแล้วไปเอาไปเอาไปตัวใดตัวใดปันกันกินวันนี้เอาเจือกลอมาช่วยเออจือกลออู้จือกลอห่าหอยทุกคนเข่าไปห่าหอยเลยพูนแหละทางทาง อ่างเก็บน้ำอยู่บ้านแหละอันนี้คือมือนีสลีมาฮปาคือเก่าทุกคนคลิปนี้ถักทายสบายดีกับพี่น้องตอนอยู่บ้านเลยตอนนี้สลีมาปิดคลิปอยู่บ้านอยู่เพื่อ,อนเลยลังจากที่เปิดคลิปนีแล้วสลีก็สิไปอันพูนอ่างเก็บน้ำอยู่บ้านเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้มาพี่น้องพร้อมแล้วเข้ไปเบิ้งตอนกลางคืนภาพอีกภาพหนึ่งตอนมืดมืดพี่น้องไปอ้าทุกคนไปแล้วไปแล้วออกตัวแล้วตอนนี้ก็คือคำเลยเด้อ มาฮอดบอลเฮือจอดนี่กะคามืดแล้วล้ำนี่สี่คนแล้วก็ล้ำหนึ่งนี่จกคนเห้ยล้ำนั้นจกคนสองสามบ่สามคนล้ำนี่สี่เนาะอู้พวกเขามากกันหลายคนอยู่มาหน่งก็ได้ป้าพี่น้องป้ามาลุนนํำกันทางน้าพลเอกเนื่องราวการหาปลาขึ้นนี่วอร์จิลี่ไดปลาไล่ซ้ำไดดอกพี่น้องเนาะทุกคนตอนนี้มาลวนนำเลยได้นี่เป็นปลาพวกเขาไดดำแลลวยิงแล้วตอนนี้มูคอยมมดอยู่ทางนี้ อันเห็นหมูโค้เอินว่าเราได้ปลาได้ทางนี้ได้เดี๋ยวเอาไปบังโอ้ได้แล้วทุกคนนี่เอ้าตัวแรกคืนนี้ได้หน่เด้โอ้ยสวยงามเลยปลาน,นิเป็นตัวแรกเดีเดวเดใท้ามันตายกอนนี่พี่น้องเ้ยมันอยู่คืนนี้มันอยู่มันอยู่โอ้ยงามเลยได้ทุกคนต,น,แบบน,น,นตัวนี้แบบอ้วนๆเลยได้ปลาตัวนี้มันอยู่มันอยู่คืนนี้ กัดแบบนี้ให้ปลาตายเพราะว่าเขาอยู่บนน้ำนะบางทีบบมีอุปกรณ์ที่จะเห็ดให้ปลาตายเขาต้องเอาแคลลลักษณะนี้แหละมาแล้วตัวแหลกตัวนี้สลีปลาคอหน้อยตัวนี้สลีเอาหน้ายิงเลยทุกคนนีเอาหน้ายิงอมคไข่ได้ชุนลายคือน,นี่มีแต่ปลานินน้อยตอนนี้ นี่เป็นนาที่คอยยิงอันปลามาตามหาตัวต่อไปเนื้ออยู่เลยมาีาา่น้องมาปลานี่มันบังมาบังมาบังมาบงนี่ปลานี่ปลานี่สิยิงเนอะนังเนอะสิถิกอ,อีู่บอก เรียบร้อยเลยพี่น้องเทือกบังกันมาบังกันปลาอย่างปลานิบโอ้ดิ้นดิ้นดิ้นเทืกแล้วพี่น้องเึืกแล้วเทืแล้วลูกนปลานิบุญอ่ามาเนาะใหญ่จ้ะปลานิบไม่ค่อยใหญ่เดีิ้นดิ้นปลานิบไม่ค่อยใหญ่เลยทุกคนนี่นี่เป็นลูกปลาลูกปลานิลไปเดี๋ยวไป โู้ได oh ้ปลาอะไรทั้งนั้นหมูสลีเอินอยู่ได้ปลาเลยเดี๋ยวสลีจะไปบึงเนาะว่าได้ปลายังมาแล้วตัวที่สองปลานิ่น้ตัวนี้ใหญ่เลยปอนี่อืมดิ่งอือพู้นี้เป็นคนได้มาเดืยอมาเดียวไปน้องคนนี้ ที่สองมาได้อีกแล้วนะนี่ทางมามาโอ้ใหญ่อยู่เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกัดกัดอืมนี่ได้แล้วืนี่ทีมงานเอิ้นว่าได้ปลาได้ผู้โอ้ทางนาพี่น้องได้อยู่เล้มาอยู่เนาะตอนนี้ใหญ่อยู่เดี๋ยว กัดกัดกัดอันนั้นก่อนกัดกัดกัดอันนั้นหัวปากมันไหนมันตายก่อนกัดสมองมันให้มันตายก่อนมาเลยตัวที่สามใหญ่เลยตัวที่สามตัวที่สี่ใหญ่กว่ามูตัวนี้ผู้นี้เป็นคนใดตัวนี้ใหญ่เลยเพผูนใดนี่ใหญ่อยู่มันมันมัน ไปพี่น้องตามห้าตัวต่อไปว่าสี่ได้อันอีกยังอีกจากตัเนาะผมเอาหมดกันอยู่ได้ตอนนี้ในเวลาดึกเลยพากันหมดแบบง่ายๆได้ผู้นั้นบอลหนึ่งแล้วก็ผู้นี้อีกบอ 1. ลหนึ่งหลายๆคนได้บอกอู้ว่าประตูตกด้อีกตัวเลยมาอีกตัวนี่ มาได้ปลาอีโต้ได้เพิ่นเอิ่นจะรีว่าได้ปลาคออู้ใหญ่ยี่ได้ขนาดไหนปลาคอตัวเดียวนี่แหละปลาคอเออสองตัวกับตึ้ปลาคอน้อยนี่เพื่อนนี่จะรีเอาหน้ายิ่งถึงห่างเป็นปลา บม่ค่อยใหญ่คืนนี้ปักหอยเก็บหอยเก็บนั่นไปเรื่อยเลยเนาะหนาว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 บอกอ้าหนาวขึ้นเหถอก่อนไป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 ขึ้นเหถอก่อนทุกคนเอ้ยหายอยู่หายกินคืนนี้อ้า ทุกคนตอนนี้พวกเรามาฮอดอีกบ่อนเจาะใหญ่บ่อนหมดเลยตอนนี้งานพวกเราทีมงานก็มากันครบเลยทางพุนมีห้อยท่านใด้มีห้อยซูรีแล้วก็ป่าทีมงานพวกเราอุ้ยแต่ละคนตอดเชือกนาวนาวอู้ป่าได้ทุกคนคนงานได้คืนนี้ยังนะห้อยบอกห้อยซูรีเนาะ เป็นป่าละอากาบรอยเบิ์นานาองเลยใส่เงียบ่ะนะคุณไม่ยิเปลี่ยนามนาทีก็จมาตอนเลย่เอาใจก่อไปหลังปอทุกคนมีเมือนีนี่้นี่ป่านิ่นี่เรีวปลาพี่น้วยโอ้ทุกคนใหญ่ยี่เด้อึงบัอนเหเยี่ยมด้ งอคักอืออ๋อแล้วบอกใส่ทงไปเยวมันดินเลยเห็นไหยไปปลาดินเลยนี่ผู้นี้เป็นคนใดเลยปอคนใดใหญ่จังเลยทีมงานแต่คนพากันอันนี้นะเป็นบอลไม้เลยบอลจะลีมดตอนนี้จุดที่มุดตอนเปิดคลิปเป็นบอลดึงอีกมีหนาลายแล้วพวกเขาใหญยมามุดอยู่บอลนี้ก็เลยได้ปลานินตัวนี้เป็นตัวแรกเนาะลงอยู่บอลนี้กันนี่ Nè, tụi con xay suối ngàm lên đây Nè, màn cái đi Không có suối nữa sao Chưa lắm là... Tập trí vui Đấy, trời ơi, vẫn vẫn

มดแล้วล่ะมั้งผุบดำหมดในลักษณะนี้แหละทุกคนเห็นบอกมดกลางคืนกับสีประมาณนี้แหละกินนี่ก็ได้ปลาหนิมีเลยทุกคนตอนนี้โม่ค่อยได้ปลาคอได้กินนี่นี่อ๋อจบจะดอนได้ปลาคอนี่เลยบ่ค่อยใหญ่เนาะปลาคอตัวนี มุกไก่ใหญ่ทำไน้แต่ตาได้ใช่ไหมก็เถอมามันอยู่มุใหก่กับได้หอยนี่ขึ้นเลยเด็กล่าตอนนี้ในเวลาสิบโมงเลยตอนเซนิทายในตอนนี้คือผ <10 S 2> ัก,กสนิดหนึ่งทีป่ปลงในต้อใหม่นี่งามเลยทุกคนนี่ าวากางเวนนี่โอ้ผ่ามันจิยอดเยี่ยมเลยแหละนี่ทุกคนกลางคือบางบอจอยูยูแบบในห้วยกินได้หรือว่าเอาไปปลูกบ่าทุกคนคิดคิดเอาไปปลูกไปคักเลยอนุรักษ์แถวเหือนนะแนะถวถะแถวอันนั้นเอาไปปลูกสวยงามเห็นหอยตัวนึ้หอยจับใหม่ อยู่แบบนี้เละทุกคนนี่เป็นหอยเซรีเนาะหอยเซรี ie ทุกคนอยนจอยู่แบบนี้กางขึ้นมันขึ้นมาไข่ได้หอยนี่เลยขึ้นมาไข่วางไข่เห็นหมอไข่มันนะผูวทางผูน้นีเดง็งแดงแบบนั้นแหละมันขึ้นมาวางไข่ก้าวๆตายทุกคน ปลาใหญ่เติบเลยปลาขาวเนาะมานปลาขาวเลยเดี๋ยวก่อนเหลือไปตลอดเคือกันจริงๆแล้วรึเปล่เด้อปลาเก็ดทุกคนปลาเก็ดใหญ่เลยนี่ไหนมาเกาะแล้วนิ่มเลยพี่น้องเลยคนดีใจเลยส้นนดีใจเลยปลาขอนดึงเลยดึงเลย đừng đâu lại mà như... Đói Đói rồi. số đôi nhảy một lần kén kén cướp lô <lộ không>? bỏ <laughs> cướp bỏ <lộ không? cười> hót này. tí nữa 2-3 cắm đi lẹo 2-3 cắm Ủa, mà này trồng thì nó bà khó hồ Tiếp <laughs> Nhảy ra đây còn bố ừ. con Xay thông con Lê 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 Tôi sao cho tôi đi đột cả kia đây Nhìn khó đột đây เก็บเก็บใส่ตรงเลยใจถุงไปก่อนตัวบุหรี่ตัวเนี่ยตัวกระนี่ชนะเกือบสิบวิโดตัวใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยยาถือว่าได้เห็นหน้าตาปลาคออยู่คืนนี้ถือว่าม่านอยู่ได้พวกเราได้รวมๆกันเลยถ้าเบิ้งตอนจบคลิปหรือถ่ายถ่ายคลิปนี่พี่น้องอันสิได้จะได้เห็นอันปลารวมๆทั้งหมดว่าได้ไลยซ้ำใด้คืนนี้ ไ <c oughs> น่ปลานิ่นแลวคุณทางนี้มาเล่ปลานิ่นปลานิ่นมาเลยผูนนนนย้นี้เป็นคนใดปลานิานาน่นมามามา nè mọi xưa đi không qua đây ba Hãy subscribe ấy ทุกคนตอนนี้มาเจออีกหอยบอนึงเลยนี่แหละหอยจะออกไข่หอยขึ้นมาไขในลักษณะนี้แหละนี่อันนี้ก็ที่เป็นไขนะ่นี่นี่คือไข่ไข่อ,อ่อ,อนๆหากระไข่เลยฝั่งนี้อีกฝั่งนี้กระไข่แหละอยู่ๆแบบนี้นี่เห็นบอกทุกคนนี่นี่คือหอยซีรีไข่ไขึ้นไข่แถวต่อไม้เนาะ ทุกคนแต้นเตนทุกคนแต้นเตนโอ้ยทุกคนอ้ทางนี้กระได้ปลาอยู่ปลาบูดหรือปลาอย่างนี้ปลาทึงมองบ่โอ้ปลาทึงมองต้อยาวตะบุญยงตะกอนเดี๋ยวดูทุกคนได้ปลาแล้วนี่เป็นปลาทึงมองมีเอียนเลยอันนี้เป็นเอียนเลยทุกคนเอียนเอียน และทางนี้หอยนี่ก็เป็นหอยคือนี่พวกเราไปหาปลาได้ทั้งหอยทั้งปลาเลยอันนี้เป็นหอยเอรีร <c oughs> หอยเอรีทุกค,น,น,กคน,นป่านี่ป่าพว้เอาได้ค,คือนี่ตัวนี้น่าจะตัวนี้น่าจะใหญ่กว่ามูอเลยตัวนี้เลยเกือ<ๆ>บเกือบเกือบโลเลยทุกคนูปลาคอนี่นี่เป็นปลาคอเลย ยังเปลี่ยนอยู่ได้ปอนี่ตัวนี้ก็ใหญ่ตัวนี้ก็ยังเป็นป่านี่คือว่ามันอยู่ด้แต่มาถึงว่าใหญ่สุดดอกป่านิ่สุดก่อนจะรีไปคือใดใหญ่กว่านี้เลยป่านินนี่ส่วนลายแล้วจะเห็นแต่ป่านินเลยปลาคอตัวนี้ใหญ่เลยทุกคนนี่อท่อใหญ่แน้่นเอเลยมันอยู่ทางปลาคอทางปลานะ เป็นอุปกรณ์ยิงปลาของพกเฮาหนาเลยเป็นปืนยิงปลาที่พกเฮาลูกหน้ากะสีประมาณนี้ลูกหน้าทางนี้มีเงียงไปนี่แล้วก็นี่อันนี้ก็จะเป็นหน้าสลีด้ย <c oughs> หน้าหรือป,อปืนยิยงปลาทางพีพีทางฝั่งไทยน่าจะเรลยกประมาณนั้นทุกคนทีมงานพวกเฮากะยืนกันนะตอนนี้เมือ่อยแหละไฟก็เมื่อยและท <c oughs> ุกคนกินสลีด้ีกะสิปากันปันปลาได้ แ่งกันคนละทาเลแล้วกับชได้เมื่อเลยตอนนี้ฮอดบอลที่ว่าแถวแถวขั้นฝ่ายแล้วตอนนี้แถวขั้นฝ่ายอ้างเกมนำอยู่บาทน่ตอนนี้สลีอยู่ในเวลาสิบเโมงตอนนี้สิบเอโมงอะสิพากันปั่นป้าแล้วก็แยกกันเมื่อมาเป็นน้องเนาคิดนี้ัปลปั่นกันนะทุกคนเลยปานินตปนรมาโดนเบอร์้นเบอนงนนึ่ีสา มานกัเดมาเดินเที่ินเทีาหนักมาหนักมาหนักมาลาติก้อนกันเลยอ่ะช่องนี้คือไงครบเยอะหมดเนี่ยไงหนึ่งสองสามมันเป็นหอยนะทุกคนหอยที่พวกเราได้คืนนี้แล้วก็ปันกันเจดคนเจ็ดก้อพากันโม่เพิ่มแบรนด์รถเจ้าแบนด์มันต้องรถเจ้าที่แบร เป็นปลาที่พวกเราปั่นกันคืนนี้ดูสัมเปียก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดกองก็คือเจ็ดคนมีทางปลานิลนี่ปลานิลนี่ได้ได้คู่คนเลยได้ปลานิลนี่ได้พูละเกาตู้ล็อกพูละตัวได้หลายก็ได้กองไปทีมงานของพวกเอาได้หลายคนเลยเขาดีใจตอนนี้คือเคยเยิ้มไปดีใจที่ได้ปลานะนะเรื่องราวที่พวกเอาไปหาปลาคืนนี้ก็ถือว่าม่านอยู่เลยทุกคน ไเอาไปเอไปเดี๋ยวบิทับมึงักกเอาเยนะไปเอาไปเอาไปตัวไดตัวไดปันกันกินบดนี้เอาเอาีายมือเินแต่บได้กายแอนุนเนี่ยอมัไม่ยกาต

ทุกคน,ลกค,นคลิปนี้ปันป้าอะไรกัสิพากันเมือเลยได้ทุกคนตอนน<ม>ี้ะจบ<ม>เพียงสำนี้พี่น้องคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าเรื่องราวการหาปลาในแบบ <c oughs> มีสิริสิพาย,ยาญยามไทยให้ได้ตลอดนะทุกคนเนาะอะคลิปนี้สบายดี